ลาลาลาเลสสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Stubbs the Zombie Rebel Without a Purpose และตอนนี้อย่างที่ทราบดีผมกำลังมุ่งหน้าไปช่วยแฟนของผม ซึ่งนายกเทศมนตรีของเมืองนี้ไม่สนใจแฟนของเขาแล้ว ก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเองในการตามหาแฟน ที่แน่ๆในการเดินทางไปหาเมียของเราที่จะเป็นเมียของเราแน่ๆนะไอ้ไอ้มันมีครก <laughs> มันมีมอท่ามา โอ้รู้สึกว่าจะมีรถให้เราด้วยโอเคอย่างที่ทราบมานี้ครับลุงพีจะเล่นด้วยแปลไปด้วยพากไปด้วยครับถ้าเกิดว่าพากผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยก็ว่าได้ รู้สึกว่าตอนนี้มันยิงมอท่ามาเราต้องเข้าไปซ่อนข้างในตึก แล้วไปจะจัดการยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้หนุ่มโอ้ย ซอมบี้เยอะเว้ยมาจากไหนกันวะตรงนี้ทางตันเอากันให้เรียบร้อยกันให้เรียบร้อย ไป เราจะมุ่งหน้าไปทางไหนวะเนี่ย มันยิงมอท่ามาทางไหนไม่รู้แต่ที่รู้ไปก่อน มาแล้ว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  โหนี่ขึ้นขับรถเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าว้าวอุ้ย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 โอ้โห เกือบแล้วเฮ้ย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 ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วโอ้โหชั่วยันเงา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถมา เอารถมาเอารถมา ฉันว่านะฉันต้องขับรถตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปมานี่ มานี่ ไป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  อะไรอะไรประชาชนประชาชนเหรอเออ มาแล้วทุกคนมาแล้ว ฉันต้องการอาสาสมัครหนึ่งนาย เพื่อที่จะขึ้นรถไปกับฉัน ใครสนใจขึ้นมามินมิน ขึ้นมาไปด้วยครับแอนวันครับไปด้วยครับซอสเซจฟิตไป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  ฉันจะรีบขับรถมุ่งหน้าไปก่อน อ้าวเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยต้นไม้ แกไอ้ โอ้โหอ้า You should have hit a fridge แกน่าจะซ่อนตัวอยู่ในตู้เย็น ได้ achievement นี่มาเป็น achievement ที่กำลังล้อเลียน Indiana Jones ตอนที่ Indiana Jones กำลังโดนนุก แล้ว Indiana Jones ก็เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในตู้เย็น แล้วก็รอดจากการโดนขีปนาวุธ แต่ที่แน่มันจะมีตู้เย็นไหนให้เราหลบซ่อนวะเนี่ยฮะอันนี้แกออกมาออกมาอืมเออมานี่ ฉันว่านะ เราต้องรีบแล้ว มันจะแรนดอมการยิง mortar มา damage มันก็เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไปแล้วเว้ย ปะปะปะแปมแปมแปมปะดาดาดาแต่ตุจับปุตุจับปุปะดาปะแปมแปมแปมปะดาปะแปมแปมอะ อะจะ อะ ปะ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 ดาดาดาไอ้ชั่วใครจะไปรู้ว่ามันมี landmine อยู่ตรงนี้วะฮะ ฮะไอ้บ้าเอ้ย โอเค โอเคมันนี่ มันนี่เอามา ชั่วที่สุดชั่วในสามโลกไอ้บ้าเอ้ย ปะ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 ดาดาดมปะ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 ดาดาเดมดาเดมดีมดีมดีเดเดเดดีมดาดูดูดูดา เอาละ เดี๋ยวเราจะ ไป ไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเราต้องต้องระวังมันมี landmine ตรงนี้ เคเคเราต้องระวังครับโอ้โหแล้วมันจะเล็กแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดจำไม่ผิดมันจะมี landmine ตรงบริเวณอ่าตอนที่เราไป นี่นั่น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 เอาละก่อนอื่นตดตรงนี้เอ้ย เฮ้ยอะไรวะอะ อะไรวะมันจะไอ้ชั่ว เราเก็บ stack ระเบิดตับไตไส้พุงของเราไป ไม่ช้ากันเลยไอ้เจ้านั่นนั่นเรียบร้อยเงี้ย โอเค เราต้องนี่นี่นี่ทางสะดวก ไอ้ ไอ้ชั่ว ผมตัดสินใจรอบนี้ผมเดินละ ไอ้บ้าขับรถอันตราย คาดเข็มขัดผมก็ไม่ได้คาดหรอก แต่ว่ามันอันตรายมันยิงครกไอ้มอท่าบ้านี่มาตลอดอยู่นั่นแหละแล้วมันก็มีไอ้ตัว Panzer อะไรนะไอ้ตัวที่ยิงรถถังอ่ะมันมีบาซูก้าแล้วบาซูก้ามันยิงผมสามสี่ทีตายบ้าจริง นี่แกคุ้มกันเมียแกแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอวะเออ ไอ้ เฮ้ยไอ้ชั่วนี่รอบที่สี่ห้าหกแล้วนะอย่าให้มีเจ็ดแปดเก้าเลยไอ้บ้ามาไอ้บ้า ต้องให้สิงต้องให้สิงหืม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 อยู่ไหน มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมฮะต้องให้สิงไอ้บ้าฮะต้องให้สิงต้องให้สิงต้องต้องให้ต้องให้สิงหืม เฮ้ย ท้ายที่สุดนี้ก่อนจะผ่านต้องจัดการไอ้เจ้าพวกนี้นี่โอเคเรียบร้อยถอดหัวออกขอบคุณ ฮู้ กว่าจะผ่านไอ้บ้าเล่นล่อไปห้านาที รู้ไหมหนึ่งไอ้หนึ่งนาทีนะมันมีค่ามากแค่ไหนเออไปไม่ได้สั่ง แล้วสรู ปรเมเบตา save save ดิวะเออ loading ดัน ไป อ้าว โอเคกว่าจะโหลด มีอีกโอ้โหทางอือหือ ทางคดเขียวเลี้ยวรถเอาไป กระโดดปุ๊บ ตดหนึ่งที เอ้ยตดหนึ่งทีมา มามามา Don't breaking my heart Don't breaking my arm Don't breaking my heart นี่ เฮ้อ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  เฮ้อ มา ไปทุกคนไป ดูอ่อนมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเนี่ยฮะ ตามมาทุกคนตามมาวิววิทวิววิท saving saving ไม่รู้ว่าบอสด่านนี้จะเป็นยังไง แต่ที่แน่กินก่อน อ้าวมันไม่รู้เลยเหรอว่าฉันมา นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พวกแกไม่รู้เลยว่าฉันมาเนี่ยเหรอ ทุกคนตามมาทุกคนตามมาเร็ว เอ๊ะทำไมทางมันโล่ง ทางมันเงียบแปลกๆมากเลยทุกคน มันน่ากลัว พื้นที่โล่งๆแล้วมีมอท่ามา อ้าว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 มานี่ มานี่ มานี่กินหน่อย โอเคพลังเติมเรียบร้อยเรารีบไปเลยดีกว่า เราตายไปหลายรอบเราต้องทดเวลาให้กับคุณผู้ชม เอาละ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมทางมัน ทางมันเยอะเอาสวัสดีครับ อ้าวเอ้า นี่เราบังคับไม่ได้เหรอ อะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวรถถังมันจะเฮ้ยเฮ้ยระเบิดโอ้โห เฮ้ย อันตรายเหลือเกิน เดี๋ยวแล้วทำยังไงจัดการรถถังเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว ผมปาปาแขนไปก่อน อะไรวะเนี่ยด่านนี้งงว่ะ คว้างระเบิดแขนไปแล้ว โอเค เอาละเสร็จแล้ว เราก็ยิงเปียง โอเค เปียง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  เรียบร้อย แล้วยังไงต่อ ไปทางไหนวะเนี่ย รถถังจัดการไงอ่ะ อะระเบิดตัวเอง ไปไปไปลูกไปลูกไป หรือว่าเราขับรถไปวะ หรือว่าหลบตัวซ่อน สวัสดีครับ saving ดัน อ้าว saving ตรงนี้คือยังไง แล้วฉันจะจัดการยังไง นั่นคือคำถาม เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยโดดหลบว้าว เฮ้ยจะจะจะจัดการยังไงครับ เออสวัสดีครับ ฮัลโหล ไปไงครับเนี่ย เออรถถังอย่าเพิ่งยิงนะครับอย่าเพิ่งยิงครับ ขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บนึง เอาประชาชนมาขอกินหัวก่อน เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ เออมันจะยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วเฮ้ยรถถังเงียบรถถังเงียบ รถถังเงียบรถถังเงียบ หมายความว่ายังไง เรามาอยู่ในจุดที่รถถังเงียบแล้ว เฮ้ย มาอยู่ใน จุดที่เราจัดการรถถังได้แล้ว แล้วขึ้นไงเนี่ย อ่า อ่าเรียบร้อย อ่าไปไปอ้าวประประตูเปิดประตูประตูประตูบอกประตูบอกแล้ว โอเคครับ หลังจากผ่านมาประมาณสิบนาที ในที่สุด ผมก็ผ่านได้แล้ว ตดก่อน โอเค ไปแล้วเว้ย โอ้ยกว่าจะผ่านบ้าจริงมานี่ ผ่านแล้ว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  ผ่านแล้วผ่านแล้วที่รักจ๋าพี่มาแล้ว วู้ฮู้ บอสผ่านบอสมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ตำรวจทหงทหารมันก็ไม่มีแล้วน่าจะ น่าจะหมดแล้วล่ะ เหลือแต่พวกนี้แหละ โอ้ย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  โอ้ยก่อนที่จะไปถึงตัวนายกนี่มันยุ่งยากเหลือเกิน แต่ที่แน่ๆมันน่าจะอะไรเอ้า บายพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 ยึดยึดยึดเจ้านี่ไปเอาเอาเอานี่มาเอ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 ามันมีเอาเอาเอา มัวเหลือเกินมานี่ ฉันยึดไข่กันมาได้บ้างวะเนี่ยฮะ ไม่มีสักคนหนึ่ง โอ้ย โอ้ยตายตายหืมหืม หืม โอ้ยมันมันหลังๆมัน ดูไม่แฟร์เลยมานี่ ตายผมว่าตายก่อนหมดนะเรียบร้อย ไป โอ้ โอ้ บอกเลยว่ามันเป็นด่านที่ มันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากที่มันยากเพราะว่ามันมีเจ้าพวกนี้คอยยิงสกัดกั้น ถ้าเกิดว่าเรารู้จุดก็น่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว เอาละก่อนอื่น ต้องหลบไปตรงนี้ อืมทหารเยอะจริงๆ ไม่มีใครสักคนหนึ่งให้เราได้กินหัวเลยมาเนี่ย โอ้เยอะจริงๆเลยเว้ย sniper ข่าวด้านหลังก็มี ไอ้บนนั้นมันก็โอ้ย อาร์ พี จี Panzerschreck ไหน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 ปืนเอาเลเซอร์เลเซอร์ โอ้ โอ้ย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  เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนทุกคนไม่ได้สร้าง changing plan changing plan we changing plan okay we changing plan เอาเปลี่ยนเอาผมครับ we changing plan changing plan go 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 gehen wir zusammen schnell schnell bitte schnell ไปแล้วเว้ยไม่สู้ ถ้าตายหลายรอบขนาดนี้วันนี้ part นี้ เปลี่ยนที่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย สมัยก่อนที่ผมเล่นตอนเด็กๆนะบอกเลยที่ผ่านได้เพราะอะไรรู้เปล่า ที่ผ่านได้เพราะเทรนเนอร์เพราะสูตร เพราะมีสูตร ไอเนี้ย limited เขาเรียกว่า unlimit unlimit เลือด unlimit ระเบิด มันก็เลยผ่านจนถึงทุกวันนี้ไง แต่วันเนี้ยกว่าจะมาผ่านได้เพราะว่าเราเล่นแบบธรรมดาไงตอนเด็กคือเราสู้ไม่ไหวไง เออแต่ตอนนี้เราไม่ยอมแพ้ เราสู้ เราสู้เราสู้เราสู้ เราสู้ โอเค เอาตัวยิงนี่มาสัมผัสได้ว่าข้างหน้านี่มีรถถังฝั่งทน ยิงไปก่อนล่วงหน้าเลย นั่นใช้ด้วย เห็นไหม สัมผัสผมอะสัมผัสพิเศษสัมผัสที่หกผมบอกเลย ผมเห็นรถถังอยู่ตรงนั้นผมยิงไว้ก่อนแล้วไม่รู้อะเด้ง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 ไปเถอะ เออ ใช่ไหมใช่ คนขับมันไม่มีแล้วมันตายแล้วคนขับอะ ไปเราเดินไปก่อนเลย เขาเรียกว่าแผนการสูงไง ช่วงเวลานี้เราต้องฉวยโอกาสขึ้น Panzer Tank Panzer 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 Tank Panzer เอาเอา Tank อย่างเดียวก็ได้ Tank ถ้า P A N Z E R Panzer ก็รถถังเหมือนกันแต่จะเป็นสูตรที่สามารถกดได้ใน เกม Vice City นะครับ ซึ่งว่าง่ายๆก็เป็นสูตรที่ผมจำได้ แหมไฮโซจริงๆ จีบเธอได้เพราะรถถังนี่แหละ ไปครับไปครับ ที่รักจ๋าพี่มาแล้ว โอ้ยด่านมันยิ่งใหญ่จริงเว้ย ด่านมันใหญ่แต่ decoration มันน้อย ได้ยินเหมือนเสียงอะไรแถวนี้ โอ้รถถังรถถัง เพลงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้เหมือนมีใครวงอะคาเปล่ามาร้องเพลง ผมว่านี่ด่านสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ ชัดเจนเลย ผมจำแบบนี้ได้ เรากลับมาศูนย์กลางของเมืองพันช์โบซิตี้ นี่มันด่านสุดท้ายแล้วชัดๆเราแค่ยิงให้หมดเรียบร้อยจัดการเจ้าพวกทหารที่มันจะจัดการเรา รักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงชาวประมงก็ไม่เข้าใจผมลงจากรถถังฝั่งทนละผมจะลองไปหาเมียผมดูที่รักจ๋าพี่มาแล้วผมมาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้อ่าใช่อ่าโอ้นึกว่าค้าง Meeting with Death พบกับความตายสวัสดีครับ นี่เหรอที่นายกเทศมนตรีอยู่อะฮะนายกเทศมนตรีอยู่นี่เหรอฮะโอ้โหต้อนรับด้วยเรกันด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้โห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 โอ้ยโอ้ยโหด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรกันเลยเว้ยโอ้โหโอ้โหจะเอา part นี้จบเลยไหมหืมอ๋อตายไหนๆก็เข้ามาข้างในแล้วอ่ะเราอย่าปล่อยให้เสียของถ้ามันจะจบแล้วก็จะจบไปเลยเข้าใจเปล่าเข้าใจไหมครับคุณผู้ชมใครมันยิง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 เออเอาละไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นเกมไวเกมไวเกมไวสวัสดีครับวงอะคาเปล่า How you like that โอ้ยโอ้ยเออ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 โอ้ยโอ้ยโหดมากเลยเนี่ยโอ้โหมันบินโอ้ยโบบาเฟตเต็มเลยนี่แกจะกลายเป็น Star Wars กันแล้วเหรอเออ Clone War เหรอพวกแกนะฮะ Clone War กันเหรอฮะพวกแก Clone War กันเหรอฮะ Clone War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  เหรอพวกแกเนี่ยฮะโอ้ยกว่าจะตายพวกแกเนี่ยปืนเลกันบ้าบออะไรก็ไม่รู้โอ้ยจิ้ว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 วอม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 ปืนมันกากมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันเป็นคนจัดการแกตายแน่เมื่อใดที่ฉันฉันฆ่าแกแม็กกี้หัวใจจะเป็นของฉันเออนางจะตกหลุมรักฉันแน่นอนหลังจากที่ฉันจัดการพวกเธอพวกแกหมดแล้วเนอะมามาจบกันตรงนี้ซึ้งๆหน้ากันเลยดีกว่าแกกับฉันเนี่ยแล้วก็ฉันแล้วก็ฉันแล้วก็ฉันเออมันจะเอาหัวใจแม่นางเอาเหรอฮะนี่มามาแกน่าจะยิงกันเองนะเข้าใจหรือเปล่าฮะวันนี้กินหน่อยกินหน่อยครับเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือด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 โอ้ยมากินกินกิน โอเคน่าจะ end game แล้วล่ะ จบ จี จี จบยังประตูเปิดไปครับ แหม
ขอบคุณนะคะขอให้โชคดีค่ะเอาดูสิใครกลับมาได้เนี่ยโอ้ยคุณที่ไม่ต้องการไกด์บอด
แล้วทำไมฉันต้องพากแบบนี้ด้วยเนี่ยเอาล่ะฉันกำลังคุยอยู่เกี่ยวกับ Central Computer เอ่อเกี่ยวกับหน่วยงาน ยู เอส Military ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยิง Air Strike มาที่เมืองนี้หวังว่าคุณคงไม่สนใจหรอกนะฉันจะไปแล้วล่ะเอ่อฉันต้องรีบไปแล้วอืมยังไงก็ฝากบอกมิสเตอร์มันเดย์นะคะว่ามีห้านาทีในการออกไปจากที่นี่ก่อนที่เมืองนี้จะระเบิดเป็นจุนขอบคุณค่ะ มาแล้ว เมียฉันอยู่ไหน
ไปอย่าอย่าทำร้ายฉันเลยอย่ากินสมองฉันนี่นี่คือสิ่งที่ฉันมีได้โปรดแอนดรูใครก็ได้ช่วยด้วย
Oh my.
โอ้มาโอ้โอ้โอ้ประโอ้ตานั่นจมูกนั่นเน็กไทนั่น
ถอยไปนะเอออันนี้แหละเจ้านี่มันทำลายเมืองของฉันฉันจะมาปล่อยให้อ้าว
อย่าอย่าเลยแอนดรูอย่าทำอะไรเลยนะ
อ้าวออกไป แม่ทุนหัว
ฉันรักซอมบี้นี้
อะไรนะ
It was a hot summer night in nineteen
ตอนนั้นเป็นฤดูซัมเมอร์ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าสามสาม
Just a
ฉันได้แค่เด็กน้อยคนหนึ่ง
He was quite a man.
เขาเป็นสุภาพบุรุษเลยทีเดียว
Resist his charm.
ฉันไม่สามารถอดทนเสน่ห์ของเขาได้
อ่านี่เราอะพระเอกพระเอก เล่าแล้วว่าเราตายยังไง
Everything was real
ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
until
จนกระทั่งพ่อกลับมาที่บ้าน โอ้ไม่นะ
He dragged my little Eddie out, and that was the last I saw of him.
เฮ้ย
Until now.
เขาเขาไล่เอ็ดดี้ไปจนตอนนี้ฉันก็ไม่เห็นเขาอีกเลย พ่อไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อ้าว
But nine months later, I
หลังจากนั้นเก้าเดือน
remember him by.
ฉันก็ต้องจำอะไรเขา
อ้าว
You telling me my daddy was a
อ้าวนี่ลูกเราเหรอเนี่ยมันนึกว่าผัวมัน จะพ่อจะบอกว่านี่คือพ่อผมเหรอ
Try not to be such a pill.
แอนดรูอย่าทำอย่างนั้นสิลูก
อ้าวพีคผมนึกว่าเมีย <laughs> นี่คือพ่อนั่นลูกเรา
โอ้เอ็ดดี้
ถ้าแม่มันขนาดนี้แล้วก็ เรียบร้อย อ่ะกินสมอง เรียบร้อย ตาย
You destroyed my
แล้วแกทำลายเมืองของฉันแกฆ่าครอบครัวฉันเออแล้วยังไงต่อแกคงต้องฆ่าฉันตามเอาเลย ฆ่าฉันเลยเอาเลยพ่อ สรุปพ่อเราเป็นพ่อไอ้นี่ลูกผมเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันคือผัว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมแสดงว่าผมรีบอ่านเขาเรียกว่าแปลไม่แตกฉานลูกรักฟังพ่อก่อนนะลูก เรื่องมันมีอย่างว่าคือแม่ของแกนี่คือเด็ดสติมากเลยตอนที่พ่อสมัยหนุ่มอ๋อ อย่างที่ว่าแหละนะพ่อเอ้ยอะไรวะเนี่ย มันมีโอ้ยโทโฮตามมาด้วยเหรอ โอ้ยเอาแล้วเราจะจัดการยังไงวะเนี่ย โอ้ย ลูกรัก ฟังพ่อนะลูก ฟังพ่อ ฟังพ่อลูกฟังพ่อ แล้วจะจัดการแกยังไงวะเนี่ยฮะไอ้ลูกรักไอ้ลูกทรพี เฮ้อ แกจะฆ่าแม่ฆ่าพ่อได้ลงคออย่างนั้นเหรอ นี่ฉันพ่อแกนะมันนี้ กินเพิ่มพลังก่อนขอบคุณครับ ประชาชนมาช่วยแม่เพิ่มเติมพลัง จะจัดการยังไงวะเนี่ย นี่แหละ เอาละ มันไม่รู้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตายแล้วโอ้ที่รักที่รักนอนอย่างนั้นท่านก็เห็นหมดสิที่รัก โอ้ย จัดการอะไรวะเนี่ย จิ้วจิ้วจิ้ว จัดการไงวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง เอ้ย ปาระเบิด เอ้ย โอเคอ๋อทำลายทำลายทำลาย โอ้ป้องกันเกาะป้องกันเกาะอย่างนี้นี่เอง ป้องกันเกาะป้องกันเกาะ ฉันต้องเพิ่มเรื่องก่อนฉันเอ้ยทุกคนเดี๋ยว ไอ้บ้าพวกแกแย่ง อาหารอันโอชาของฉันไป เอาไอ้ชั่ว มันจบแล้วลูก มาลูก เรียบร้อย ลูกชาย ไอ้ลูกชาย ไม่นะพ่อ เอาละแม่ก็เป็นที่รักที่รักที่รักอ้าวอย่า
ไม่เอาที่รัก ไม่เอาอย่าที่รักปากไปเถอะ
สามีภรรยา เรียบร้อยครับ จบ โชลักเรือล่ม โรโรโยโบท ระวังที่รัก ไปเราหนีทัน พ่อเฮ้ย ทันไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวประธานโทษเอ็ดเวิร์ดแกแกะอะไรวะมันไม่มีเชือก อืมที่รักนั่งเมื่อกี้เห็นหมดเลย ตุ่ม เรียบร้อยลูกชาย อือหือ สวยงาม โอ้โหแบบ Resident Evil The End และแล้วทั้งสองคนก็อยู่อย่างมีความสุข จบ Happily Ever After เอ็ดเวิร์ดก็คือพ่อของท่านนายกเทศมนตรีมันเดย์และเมียของเขาก็คือเมียของเรา ผมเข้าใจผิดนึกว่ามันคือเมียของไอ้นันโอ้พีค จบครับผม Project Director Alexander Seropian เรียบร้อยครับวันนี้ก็จบแล้ว Stubbs the Zombie เกมวันวานนะครับ เกมในวัยเด็กของผม รู้สึกว่าดีใจที่กลับมาเล่นนะฮะ ยังไงก็ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยนะครับ เข้าใจผิดมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ ผมว่านึกว่าเป็นเมียที่ไหนได้ ลูก นั่นก็เมียของเราทุกเอ้ยเอ้ยมันคือเมียของเราแต่นี่คือลูกว้าวผมเข้าใจผิดว่าเป็นเมียของลูกโอ้ยงงโอเคครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปโปรเจกต์หน้าจะเป็นโปรเจกต์เกมอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามตามมาล่างข้างนี้เลยครับยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ